เตรียมตัวเด้อตั้งใจฟังนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปทุทะ จิตตัสสะนะภาติ ธัมเมทิตังนะวิถาติ จิตติสาธุณ บัดนี้ อาตมาภาพจะได้บรรยายขยายธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ทรงแสดงไว้เมื่อ 2,000 กว่าปีมาแล้ว แต่ยังเป็นอมตะอยู่ ผู้ใดประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์ จะได้รับผลประโยชน์ที่ดีงามอยู่ ไม่ว่าจะเป็นที่ว่าธัมเมทิตังนะวิถาติจิตติ ซึ่งแปลความหมายเป็นภาษาไทยว่า เกียรติย่อมไม่ทิ้งผู้ตั้งอยู่ในธรรม ทำไมเป็นแบบนี้ เกียรติก็คือความที่คนทั้งหลายคิดว่าดี คือเกียรติ แต่เราตั้งอยู่ในธรรมแล้ว เราจะมีเกียรติ ตั้งอยู่ในธรรมในศีลมีเกียรติแน่นอน มีเกียรติยศชื่อเสียงเกรียงไกร ในหมู่ชนเล็กๆก่อน คนที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรี มีค่านิยม มีชื่อเสียง ต้องเกิดขึ้นจาก สิ่งเล็กน้อยก่อน เกิดขึ้นจากคนจำนวนไม่มาก ไม่ว่าเป็นหลวงปู่มั่นก็ดี ท่านไม่อยากมีชื่อเสียงไม่อยากมีเกียรติ ในวงการที่กว้างขวางออกไป แต่เพราะท่านทำดีให้คนจำนวนน้อยไม่ถึงพัน ได้รู้ได้เข้าใจธรรมะคำสอนของท่าน ข้อวัดปฏิบัติของท่าน ท่านรมสั่งสอน เป็นผู้แนะด้วยนำด้วย ให้ลูกศิษย์ลูกหาได้บรรลุธรรม หมดกิเลสจากจิตใจ แล้วท่านก็มีชื่อเสียงโด่งดังเกรียงไกรในหมู่ชนอยู่ไม่มากนัก เมื่อท่านล่วงลับดับขันไปแล้ว สิ่งที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าเกียรติยังไม่ทิ้งผู้อยู่ตั้งอยู่ในธรรมก็ปรากฏขึ้น ชื่อเสียงท่านระบือรือไกล มีลูกศิษย์ลูกหานับร้อยนับพัน กระจายความรู้ความคิดนั้นออกไป ไม่ใช่แต่เพียงแต่พระครูมั่นเท่านั้น ครูบาอาจารย์หรือนักบวชลัทธิต่างๆ เขาก็เกิดขึ้นจากบริวารเล็กน้อยก่อน คนใกล้ชิดสำคัญที่สุด <coughs> คนใกล้ชิดพูดจาอะไร ย่อมมีค่ามีราคา ไม่ว่าศาสนาใดก็ตาม ไม่ว่าจะศาสนาคริสต์ เขาเยซูเขาก็ เผยแผ่ความคิดความ ประพฤติปฏิบัติที่ดีงามของเขา ให้แด่หมู่ชนจำนวนนับพัน ด้วยความไม่ประมาท เมื่อเขา ไปจากโลก ลูกศิษย์ลูกหาคนที่เชื่อถือนับถือจำนวนนับพันกระจายความนึกความคิดของเขาไป ตั้งเป็นศาสนาได้เหมือนปัจจุบันนี้ มีคนนับถือเป็นพันล้าน พระพุทธเจ้าของเราก็เหมือนกัน พระองค์ไม่ทรง เผยแผ่ธรรมที่ยิ่งใหญ่มากมายทั่วโลกในขณะที่มีชีวิตอยู่ ธรรมปัจจุบันลูกศิษย์ลูกหา นับหมื่นนับแสนในปัจจุบันนี้ แล้วก็ขยายกันนับล้าน หลายล้าน <coughs> ในอนาคต ทั้งที่ท่านนั้น ไม่ได้ปรารถนาที่จะให้คนทั้งโลกได้รับรู้รับทราบ แต่เพราะบุญบารมีของท่าน ความไม่ประมาทในธรรมของท่าน ความตั้งอยู่ในธรรมของท่าน ย่อมแผ่กระจายออกไป ยุคนี้สมัยนี้ สื่อมวลชนมากมาย กระจายไปรวดเร็ว ผู้คนได้ฟังเทศน์ฟังธรรม <coughs> ตามสื่อ หรือตาม กระจายไปต่างๆ ปากต่อปาก พูดต่อพูดออกไป การเทศน์บางทีก็ เทศน์แล้วอัดลง YouTube ลงในเฟซ ผู้คนฟังนับหมื่นนับแสน กระจายกันนับล้าน ดังนั้นการเทศน์ ที่เทศน์มีประโยชน์ เทศน์แล้วยังความสุขสบายใจให้เกิดขึ้นแก่เขาเหล่านั้น ประพฤติปฏิบัติแล้วมีความสุขกายสบายใจ ย่อมกระจายออกไปนับร้อยนับพัน นับหมื่นนับแสนนับล้านกระจายออกไป เป็นที่พึ่งทางใจเป็นผู้นำจิตวิญญาณที่ดีงาม แต่ผู้นำจิตวิญญาณนั้น ผู้เป็นที่พึ่งทางใจนั้นต้องเข้าใจในหลักความเป็นจริงของมนุษย์ ในยุคปัจจุบัน ถ้าไม่เข้าใจในหลักความเป็นไปของมนุษย์ปัจจุบันแล้ว ก็จะทำให้ความล้มละลายเกิดขึ้น แม้จะมีชื่อเสียงโด่งดัง เกรียงไกรขนาดไหน คนนับถือมากขนาดไหนก็ตาม แต่ถ้าหากไม่รู้ความเป็นไปของโลก ย่อมอยู่ลำบาก <coughs> ไม่ว่าเป็นองค์ดาไลลามะ องค์ดาไลลามะนั้น ประวัติของท่านนั้น เคยเป็นอาจารย์ใหญ่มาก่อน อาจารย์ใหญ่ผู้มีชื่อเสียงโด่งดังเกรียงไกร แล้วตายลงไป ลูกศิษย์ก็ตามหาด้วยการนั่งสมาธิบ้าง ด้วยการสื่อด้วยการอะไรต่างๆ จนจัดได้ว่า องค์ดาไลลามะนั้น เป็นอาจารย์ใหญ่กลับชาติมาเกิด <coughs> จึงนับถือเธอทามากมายเต็มประเทศ จนทำให้ประเทศอื่นเขาอิจฉาริษยามาโจมตีจนหนีจากประเทศทิเบตนั้นไปอยู่ที่จีนไปอยู่ที่อินเดีย ได้รับความทุกข์ความระหกระเหินสารพัด นี่แหละเรียกว่า จะพูดจะจาอะไร ก็ต้องดูสังคมเป็นใหญ่ ถ้าหากสังคมไม่ยอมรับก็อยู่ลำบาก ทุกวันนี้ครูบาอาจารย์ บางที่ อาจศึกษามากเกินไป บางที่อาจศึกษาน้อยเกินไป ศึกษามากเกินไปก็คือพวกที่อยู่ในบ้านในเมือง เรียนหนังสือ ศึกษาทั้งทางโลกและทางธรรมมากมายเกินไป ทำให้รู้ ความประพฤติปฏิบัติของคนจำนวนมาก เขาเรียกว่า รู้มากก็ไม่ดี จะพูดในสิ่งที่ ทำให้ความขัดแย้งเกิดขึ้น ถ้ารู้น้อยก็ไม่ดีเหมือนกัน สื่อมวลชนอะไรก็ไม่รู้ โทรศัพท์ก็ไม่มี วิทยุก็ไม่ให้ฟัง หนังสืออื่นก็ไม่ให้อ่าน ให้ฟังแต่เทศอาจารย์ของตัวเอง อาจารย์ตัวเองไม่ใช่พระพุทธเจ้า จะมีความรู้ความสามารถแตกฉานเหมือนพระพุทธเจ้าเป็นไปไม่ได้ เพราะพระพุทธเจ้านั้นท่าน มั่นใจได้ว่า ท่านรู้แจ้งเห็นจริงทั้งทางโลกทางธรรมมาแล้ว ศึกษาทางโลก ถ้าคิดปัจจุบันก็คือปริญญาเอก ศึกษาทางธรรมจนรู้แจ้งเห็นจริงหลุดพ้น จนสามารถสื่อกับ เทพไทยเหล่าเทวาได้ จนรู้แจ้งเห็นจริงว่า มนุษย์แล้วมนุษย์ทั้งหลายทำดีตายแล้วไปไหน มนุษย์ทั้งหลายทำชั่วแล้วตายแล้วไปไหน คงรู้หมด รู้จุติและเกิดของสัตว์ทั้งหลาย รู้ว่า บุพเพจกตปุญญตา ชาติก่อนเป็นอย่างไร ทำไมจะมาถึงในชาตินี้ นี่แหละกระจายความรู้ออกไปทั้งอดีตอนาคตปัจจุบัน รวมด้วยธรรมะอันยิ่งใหญ่ สั่งสอนออกไปเป็นอมตะ เพราะว่าพระองค์นั้น รู้แจ้งเห็นจริง ในสิ่งทั้งปวงก็เลยเทศออกไปสอนออกไปเป็นอมตะ แต่ทุกวันนี้ครูบาอาจารย์ ท่านไม่ค่อยบางองค์ท่านก็ศึกษาน้อย บางองค์จบแค่ป.2 ป.3 ป.4 ก็มี ศึกษาธรรมะก็ไม่มากมายอะไร และบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ จะฟังเทศท่านอย่างเดียวก็ไม่สมควร ต้องฟังเทศพระพุทธเจ้าและสังคมด้วย มันจะเป็นการป้องกันภัยแก่ตัวเองในอนาคตได้ ยิ่งปัจจุบันนี้ก็รู้ๆกันอยู่ ว่าสถานการณ์บ้านเมืองเป็นอย่างไร ผู้คน จะพูดจะจาอะไรก็ต้องระวัง เพราะสถานการณ์บ้านเมืองมันเป็นแบบนี้ ฉะนั้นพวกเราจะเข้าใจ ต้องศึกษาธรรมะครูบาอาจารย์หลายๆองค์ อาตมาไม่ให้เน้นฟังแต่ธรรมะที่อาตมาเทศอย่างเดียว อาตมาเปิดกว้างให้ฟังครูบาอาจารย์ทั่วไปทั่วสารทิศ ยิ่งฟังหลายองค์ยิ่งมีปัญญามากมาย ปัญญาเกิดจาก 4 อย่างด้วยกัน ก็คือสุจิภูริ สุก็คือสุนั่น สุก็คือฟัง จิก็คิด ปลุกก็ถาม ริก็เขียน นี่แหละ เขียนไว้ศึกษาไว้ให้ดี แล้วจะมีปัญญา รู้แจ้งเห็นจริง ในหลักที่อันดีงาม ต่อสังคมประเทศชาติบ้านเมือง ถ้าเราสอนแต่มรรคผลนิพพาน มันก็ไม่ได้ทุกวันนี้ ผู้คนเขารู้หมดแล้วมรรคคืออะไรผลคืออะไรนิพพานคืออะไรรู้หมดแล้ว ถ้าเราเทศสิ่งเหล่านี้ บางทีเขาก็รำคาญไป เราลองเทศกระจายออกไป ญาติโยมก็เหมือนกัน อย่าได้เอาคำพูดครูบาอาจารย์แต่เรื่องมรรคผลนิพพานมาคุยมาจากัน ถ้าคุยแต่เรื่องมรรคผลนิพพาน บางคนก็โกรธกันก็มี เหมือนพวกที่พูดเรื่องเสื้อเหลืองเสื้อแดงแหละ ช่างตัดผมเป็นคนเสื้อเหลือง คนที่ตัดผมเป็นคนเสื้อแดง คุยไปคุยมา เกิดไม่พอใจกัน ลุกขึ้นไม่จ่ายค่าตัดผม ทั้งที่ตัดไปแล้วครึ่งหนึ่ง อย่างนี้ก็มี เดินออกไปจากร้านเลยก็มี การบรรยายมรรคผลนิพพานให้แก่คนผู้ไม่ศรัทธาเลื่อมใสให้แก่ศาสนาอื่น ย่อมทะเลาะกัน ฉะนั้นเราต้องบรรยายในสิ่งที่ไม่ใช่มรรคผลนิพพานเป็นขั้นต้นดีกว่า ไม่ว่าจะเป็น ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ความไม่คิดร้ายต่อกันย่อมมีความเจริญตามมา อย่างนี้เป็นต้น ที่พระเจ้ากล่าวว่า ปทุสสะจิตตัสสะนะผาติ ซึ่งแปลภาษาไทยว่า ผู้มีจิต คิดร้ายย่อมหาความเจริญไม่ได้ เราก็บรรยายอย่างนี้ให้ลูกให้หลานฟัง ไม่ต้องบรรยายเรื่องพระนิพพานหรอก พระนิพพานมันสูงเกินไป เราไม่ต้องบรรยายให้ลูกให้หลานฟัง เราบรรยายลูกหลานฟังเพียงว่าผู้มีจิตคิดร้ายย่อมหาความเจริญไม่ได้ ถ้าเราคิดร้ายแล้ว เท่ากับว่าเรามองโลกในแง่ร้าย มองโลกให้ไม่น่าอยู่ มองโลกแล้ว เครียดตามมา ถ้าเราคิดร้าย เราดูคนแต่ละคน อย่างน้อยที่สุดเราก็มองกันว่าทุกคนคนดีหมด ไม่ได้คิดร้ายต่อเขา ทุกคนเป็นคนดี เป็นคนดีงาม เรื่องความไม่ดีนั้น เราค่อยเอาธรรมะไปคุยให้เขาฟัง แนะนำทีนิดทีน้อยไป จากคน ไม่ดีในสายตาคนทั้งหลาย ในสายตาเรา เมื่อเราแนะนำความรู้ความอะไรต่างๆให้ฟัง เขาก็จะกลายเป็นคนดีได้ในอนาคต คนที่จะเป็นคนดีคนร้าย ก็สำคัญเหมือนกัน สิ่งแวดล้อมเปลี่ยนไป อย่างเช่นคนที่ กินเหล้าอย่างเงี้ยนะ ตอนเป็นเด็กเขาไม่กินหรอก เขาเห็นคนกินเหล้า แล้วเกิดความสลดสังเวชว่าคนยังชั่วเหลือเกิน กินเหล้าเมาไม้ตีพ่อมาด่าไม่เจ็บ แต่ถ้าเขาโตขึ้นมา บางคนสถานการณ์บีบบังคับไม่กินเหล้าก็มี ทำไมจึงว่าอย่างนั้น คนที่กินเหล้าก็คือหนึ่ง <coughs> อกหัก หลักลอยคอยงานพวกนี้แหละ ทำให้เขาต้องหันไปกินเหล้าเพราะเครียดมาก ถ้าคนกินเหล้าถือว่าเป็นคนมีบุญน้อยก็ใช่อยู่ เพราะว่า ไม่มีความขยันขันแข็งไม่มีการต่อสู้ไม่คิดต่อสู้ ยอมแพ้กับชะตาชีวิตที่มาเกิดขึ้นในปัจจุบัน ไม่คิดต่อสู้ จึงหันไปกินเหล้ากัน กินเหล้าเมาไม้นอนตามดินตีนตามหญ้าเป็นอาหารเป็นเพื่อนของหมูหมากาไก่ <coughs> ที่อยู่ริมถนน คนกินเหล้าก็คือคนที่แพ้ชีวิต แพ้ปัญหาในชีวิตที่เกิดขึ้น ยอมแพ้ ไม่คิดต่อสู้ คนคิดต่อสู้ก็คือ อกหักหลักลอยคอยงานอะไรต่าง ต่อสู้ดิ้นรน ต่อสู้ทุกอย่าง ถ้าคิดไม่ออกก็หาคนที่เป็นบัณฑิตเข้าวัดฟังธรรมจำศีลภาวนา ให้ท่านนั้นสั่งสอนเมตตาอบรม เราจะรู้แจ้งเห็นความเป็นไป ทางแก้ไข <coughs> คนเราที่มี ทางออก ได้เพราะความต่อสู้เองเป็นทางออก ไม่ต้องหันไปใช้ยาเสพติดเป็นทางออก ไม่ว่าจะเป็นเหล้าก็ดี ยาบ้า เฮโรอีน ยาเสพติดร้ายทั้งหลาย หันไปทางเหล่านั้น โดยคิดว่าสิ่งนั้นเป็นทางออกที่ดีที่สุด คือลืมทุกอย่างออกไป แต่แท้จริงแล้ว อย่างเช่นว่าเสพยาบ้าเลย มันก็จะเสพมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น จนหมดเนื้อหมดตัว ไปลักขโมยของคนอื่น พอขโมยได้ขโมยไป พอลักได้ก็ลักไป พอตีพอฆ่าเจ้าทรัพย์ได้ก็ตีฆ่าไป อย่างนี้แหละเพื่อจะได้เงินมาซื้อยาบ้า มันทำให้ชีวิตตกต่ำได้ ถ้าเรายอมแพ้กับชีวิตในการต่อสู้โลกนี้ ทุกคนเกิดมาต้องต่อสู้ ชีวิตในการต่อสู้ ทุกวันนี้เศรษฐกิจอาจจะแย่ ในสายตาคนทั้งหลายอาจจะแย่ แต่ไม่ใช่ เราต้องพิจารณาให้รอบคอบอีกว่า สาเหตุที่เศรษฐกิจแย่เพราะเหตุไร ก็เพราะว่า ทั่วโลก มันแย่ไปหมด ทำไมถึงแย่ ก็เพราะว่า เกิดสงครามกลางเมืองฆ่ากันตาย คนที่เคยซื้อของจากประเทศเรามากมาย ก็ซื้อไม่ได้ เพราะ ลำพังจะหาเงิน หาข้าวกินยังไม่มีเลย แล้วจะมีที่ไหนมาซื้อ เครื่องประดับซื้อเสื้อซื้อผ้าซื้อข้าวสารอาหารแห้งราคาถูก ราคาแพงไม่ได้ นี่แหละเขาเรียกว่า ทั่วโลกกระจายออกไป มีแต่ความทุกข์ความลำบาก เศรษฐกิจไม่ดีกระจายไปทั่วโลก ไม่ใช่เราเห็นว่าเราค้าขายไม่ดี ทำให้เราท้อแท้ เราต้องยอมไม่ต้องท้อแท้ เราศึกษา ดูตาม สื่อมวลชนต่างๆก็รู้ ว่าความวุ่นวายเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นพวกซีเรีย อิรัก อิหร่าน มันก็มีความวุ่นวายเกิดขึ้น มีคนอพยพออกจากประเทศนับหลายล้านคน ทำให้ <coughs> ประเทศอื่นลำบาก ต้องบริจาคของให้จีนฟรี ปีละหลายล้าน หลายพันล้าน หลายหมื่นล้าน นี่แหละเขาเรียกว่าเศรษฐกิจมันแย่ ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยอย่างเดียว มันกระจายไปทั่วโลก เคยอ่านหนังสือ บางอย่างที่เขา วินิจฉัย เขาทำ แสดงความคิดเห็นอะไรต่างๆจากผู้คนจำนวนมาก ในการสอบถามบ้าง ในการสื่อมวลชนอะไรต่างๆบ้างให้เขียนลงมาว่า ในโลกนี้ มีประเทศไหนที่ มีคนมีความสุขมากที่สุด คนทั่วโลกนี้ หลายพันล้าน 6,000 7,000 ล้าน คนที่พอที่จะสัมภาษณ์พอจะสืบถามได้ว่า ประเทศไหนที่น่าอยู่และคนทั้งหลายมีความสุขเสมอภาคกัน ความรวยไม่เป็นกระจุก รวยกระจาย เขาเลยบอกว่าประเทศไทย เป็นประเทศที่มีคนมีความสุขมากที่สุด เราสังเกตได้ก็ใช่อยู่ ประเทศอื่นเขาต้องโดน ระเบิด ฆ่าตัวตายตุ้มๆตามๆเต็มบ้านเต็มเมือง โดน ระเบิดปลีชีพ โดนลอบวางระเบิด ความทุกข์ความทรมานเกิดขึ้นในสังคมนั้น แต่ประเทศไทยเรานั้น เศรษฐกิจก็ จะว่าดีที่สุดในโลกก็น่าจะใช่อยู่ เพราะว่าเป็นรวยกระจาย ถ้าว่าประเทศจีน เศรษฐกิจดีมากกว่าทุกคนในเอเชียก็ไม่น่าจะไม่ใช่ เพราะเคยไปเที่ยวประเทศจีนอยู่ ในเมืองหลวงก็ใช่อยู่รวย สร้างตึกรามบ้านช่องใหญ่โต แต่ถ้าไปสู่บ้านนอกแล้ว การไถนาก็ยังใช้วัวใช้ควายอยู่ การขนถ่ายยังใช้เกวียนอยู่ ผู้คนยังมุงกระต๊อบอยู่ นี่หรือที่ว่ารวยอันดับหนึ่งของเอเชีย ไม่ใช่อย่างนั้น ประเทศไทยเรารวยกว่าแน่ๆ เรารวยกระจายออกไป ไม่ใช่ ด้านหน้ารวยด้านหลังจน ไม่ใช่อย่างนั้น ประเทศไทยเรารวยกระจาย ผู้คนถึงกัน ช่วยเหลือกัน เกื้อกูลกัน ทำให้ประเทศไทยเราน่าอยู่ เราภูมิใจว่าอะไรๆต่าง ประเทศไทยก็ดีแทบทุกอย่างแล้ว ดีกว่าประเทศอื่นแล้ว ทุกวันนี้นะ เราสังเกตดู ดีกว่าประเทศอื่น อย่างเช่นเขาวิจัยว่า สายการบินอะไรที่ มีคนบริการดี มีอาหารเสิร์ฟที่ดี มีการต้อนรับที่ดีมากที่สุดในโลก เขาก็เลยเสนอว่า สายการบินไทย เป็นสายการบินที่ บริการดี และก็เอาใจดี มีมนุษยสัมพันธ์ดี อย่างเช่นตอนไปอินเดียเห็นได้นั่งสายการบินประเทศอินเดีย เขาเสิร์ฟอาหารน้ำเปล่าๆที่ไม่กลั่นกรองอะไร เทใส่กาน้ำโถน้ำมาเทใส่แก้วให้เรากินธรรมดา นี่แหละบริการแล้วก็ลูกอมคนละลูกสองลูกนั่นเองบริการในสายการบิน แล้วก็ไม่ค่อยยิ้มแย้มแจ่มใสให้แก่คนขึ้นไม่ค่อยหวัดดีหวัดดีไม่ค่อยอะไรต่าง ไม่ค่อยมีการหวัดดี เวลาคนที่ เห็นแอร์ ฮอสเตสสวยงาม หน้าตาดี แล้วก็แอบถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไว้ ก็โกรธเขา สารเขาลบออกหมด นี่แหละเรียกว่าสายการบินที่ใจไม่กว้าง ไม่เหมือนสายการบินไทย อาตมาก็ขึ้นประจำก็คือนกแอร์ ขึ้นไปเขาก็หวัดดีหวัดดีหวัดดีทุกคน พนมมือและหวัดดี แล้วก็คนทั้งหลายถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไว้ก็ยิ้มใหญ่เลย ยิ้มแสดงความดีใจ ให้คนรู้ว่าใจกว้าง มองไกลใจกว้างผู้บริหารที่ดีงาม ทำให้ เคยถามก็อยู่ว่าประเทศไทยนี้ มีสายการบินอะไรที่คนนิยมนั่งมากที่สุด เขาบอกว่านกแอร์เป็นคนนั่งมากที่สุดบริการดี ถึงแม้นกแอร์จะไม่กระจายออกไปทั่วโลก แต่เขาบริการที่เมืองไทยอันดับหนึ่งของเมืองไทยเลยก็ว่าได้ คนชอบนั่ง เพราะการบริการที่ดีงามมีปิยวาจา มองไกลใจกว้าง นี่แหละเขาเรียกว่า ทุกอย่างในประเทศไทยนั้น ติดอันดับหนึ่งของโลกก็ว่าได้ ไม่ว่าจะเป็นอาหาร น่าท่องเที่ยวอะไรต่างๆอันดับหนึ่งของโลก ความปลอดภัยก็เป็นอันดับหนึ่งของโลก นอกจาก3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่น่ากลัวอยู่ คนทั้งหลายไม่อยากไปเที่ยวกัน แต่ทางอีสานทางเหนือทางอะไรต่างๆ คนจะไปเที่ยวกัน ทำให้นำเงินออกไปจำนวนมาก ต่างประเทศมาเที่ยวจำนวนมาก ได้เงินเข้าประเทศไทยปีละหลายล้านล้านทีเดียว ฉะนั้นเราจึงภาคภูมิใจว่าเราเกิดประเทศไทยนี้เป็นประเทศที่ดีงาม น่าอยู่ที่สุดในโลกแล้ว ไม่มีที่ไหนที่น่าอยู่เท่าประเทศไทยเรา ฉะนั้น สิ่งที่เราอยากจะ มีความสุขมากๆขึ้นไปคือทำดี ทำดีอย่างเต็มที่ อย่าให้ต้อง ไม่มีที่ดีที่ดินอยู่ ถ้าทำไม่ดีมันก็จะไม่มีที่ดินอยู่ ไม่มีที่อยู่เลยเรียกว่าทำไม่ดี ไม่มีที่อยู่ ประเทศไทยเหล่านี้ ถ้าทำดีแล้วอยู่ในโลกนี้ ประเทศนี้ตลอดชีวิตได้จะมีความสุข คนที่ทำไม่ดี ต่อประเทศไทยเรา ก็ถูกกฎหมายบ้านเมืองกำจัดออกไป ไปอยู่ต่างประเทศด้วยความทุกข์ลำบาก ไม่ว่าพระไม่ว่าโยม พระก็เหมือนกัน ถ้าทำไม่ดีแล้ว สังคมประณามยามเหยียด ไม่มีที่อยู่ หนีไปต่างประเทศ ยิ่งมีความทุกข์หลาย ฉะนั้นพวกเราอยากอยู่ประเทศไทยที่ดีงามตลอดชีวิต จงละชั่วทำดีทำใจตนให้ผ่องใสบริสุทธิ์ จึงชื่อธรรมะของพระเจ้าที่ว่า ธรรมเมติตังนวิชหารติจิตติ เกียรติ ย่อมไม่ทิ้งผู้ตั้งอยู่ในธรรมชนี้แล เอวังก็มีด้วยประการฉนี้